สวัสดีค่ะ คุณแม่แมวนะมาเรียนแต่งหน้า เรียนจบปุ๊บตอนเย็นมีแข่งรำอาจารย์ก็เลยแถมเกล้าผมให้คุณแม่แมวค่ะ ไปชมกันเลยค่ะเกล้าผมนางรำค่ะ เริ่มจากการไรเพื่อเตรียมยกโคนด้านหน้านะคะ ใช้แป้งโรยโคน โคนผมจะพองจากนั้นนะคะ ยีโคนเราจะมาเริ่มทำการโยกผมด้านหน้า ผิวผมต้องเรียบ เราต้องใช้กิ๊บปากเป็ดค่ะ ดามผมส่วนนี้ไว้ หวีให้ผมเป็นทรง ฉีดสเปรย์เป่าไดรเบาๆ จากนั้นนะคะ ใช้เทคนิคไขว้กิ๊บกันมาเรื่อยๆ อาจารย์จะมาจับช่อให้เป็นแผ่นมานะคะ จากนั้นสางค่ะ ฉีดสเปรย์ค่ะ อาจารย์จะม้วนหอยนะคะ ม้วนหอยจับเป็นช่อนี้นะคะ ได้เป็นช่อแรกขึ้นมาแล้วนะคะทำเหมือนเดิมนะคะ เหลือช่อสุดท้ายแล้วค่ะ เก็บกิ๊บให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เกล้าผมคุณแม่แมว ให้ไปเป็นนางรำออกงานคืนนี้นะคะ สมัครเรียนที่ Line @Pinkymakeup แล้วเจอกันค่ะ